สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน นะครับ วันนี้ จะพามาเที่ยวที่ โรงพยาบาล เฮ้ย <laughs> มาเที่ยวอะไรที่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะ อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวตามเข้ามาดูว่าผมมาทำอะไร ที่โรงพยาบาลในวันนี้ช่วงเวลา 8 โมงกับอีก 27 นาที ไปครับ เดี๋ยวตามกันเข้าไปข้างในว่าผมมาทำอะไร เอาไปกันเลย นะครับ นะครับ ก็พบกับพี่รปภ.ก่อนเลย เข้าไปด้านใน ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะตำเอา นี่ครับ ก็จะเข้ามาข้างในก็จะมาถึงจุดคัดกรอง นะฮะตรวจวัดอุณหภูมินะครับ นี่แล้วก็ เราจะบอกว่าให้มองจอใช่ไหมฮะ <laughs> มองจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุณหภูมิก็จะขึ้น ขอบคุณครับ นี่ครับ ก็จะเดินเข้ามา โอ้ผู้คนเยอะครับ เราเดินเข้านะครับ ไปที่ชั้น 5นี่ครับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นมีแคลอรี่บอกนะครับท่านผู้ชม ก้าวเร็ว 30 นาที ดีต่อสุขภาพ ว้าว เห็นไหมครับ ดูนะครับแต่ละชั้น จะมีแคลอรี่บอกนะครับ การขยับเท่ากับการออกกำลังกาย นะครับ ไปเดินไป เป้าหมายของเราคือชั้น 5 ครับ ติดให้2ชั้นแล้วตอนนี้เขาไม่ติดให้แล้ว ว่าแต่ละชั้นแต่ละชั้นมี แคลอรี่เท่าไหร่ นะครับ ชั้น 3 แล้วครับ จริงๆแล้วผมชอบวิ่งนะตอนที่ผมอยู่กรุงเทพ ชอบวิ่งขึ้นตึก ทำงานที่ชั้น 30 ก็เดินขึ้นนะครับ นี่เรามาที่ชั้น 4 แล้ว นะชั้น 4 นี่ เขาจะบอกว่าชั้น 4 เขาก็จะบอกว่า เริ่มหอบเหนื่อยแล้วใช่ไหม ถ้าใช่แสดงว่าตอนนี้ คุณเผาผลาญพลังงานไปแล้ว 16 แคลว่ะ <laughs> ไม่ใช่ 16 แคลธรรมดานะครับ 16.8 หายใจไม่ทัน เอาขึ้นมาชั้น 5 ผู้คนเยอะครับ ปิดหน้าต่างกัน โอ้คนเยอะเลย เขามาทำอะไรกัน นี่นะครับ เรามาถึงที่นี่ นี่ครับ ห้องบริจาคโลหิต นะครับ
คุณเพียรติบรรพตคุณประสบบุญอินทร์คุณจริงการเพียร
ว้าวหายใจไม่ทัน มาปุ๊บก็ต้องมาชั่งน้ำหนักก่อนเลย
คุณเจริญศักดิ์บุญเผือกคุณสายฟ้ากลางกลางค่ะติดต่อด้านในนะคะ
นะครับ เฮ้ยอ๋อ เดี๋ยว แล้วก็เข้าไปข้างใน สวัสดีปีใหม่โอ้นี่ เลยครับคุณป้านอม สวัสดีปีใหม่ดีใจจัง
จะปลายปีแล้วค่ะ
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยอุ้ยคิดถึง คิดถึง
ไม่ยอมมาก็มาแต่เสาร์อาทิตย์
ครับ อันนี้มากรอกกันนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม กรอกแบบเอาแบบอยู่ไหนเนาะ
อยู่ข้างนอก เดี๋ยวเอานี้ใหม่เลย
อ๋อครับ นี่ครับก็ต้องมากรอกแบบก่อนครับ นี่ครับก็จะประกอบแบบสอบถาม เราก็จะถามว่ารู้สึกสบายดีไหมสุขภาพแข็งแรงไหม พร้อมที่จะบริจาคท่านนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไม่น้อยกว่า5ชั่วโมง รับประทานอาหารที่มีไขมันสูงภายในระยะเวลา6ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ก็จะตอบตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่าเลือดเราต้องปลอดภัย นะครับผู้ที่ได้รับเลือดไปก็จะได้ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแบบสอบถาม เกี่ยวกับโควิดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ พอกรอกเสร็จแล้วก็นี่ครับ วัดความดัน ก็จะมีเครื่องวัดความดัน นี่ครับอัตโนมัติ ครับผม วัดความดันให้เสร็จก่อน นี่ครับพอกรอกเสร็จแล้วก็เข้ามาด้านใน นะครับก็จะเป็น นี่ครับ แล้วก็ขึ้นเขียงได้เลยขึ้นเตียงได้เลย นะครับแล้วก็ปรับออกนี่ อย่างดีครับ นอนแล้วเผลอหลับทุกที ก็นุ่มนิ่มเหลือเกิน นะครับ นี่ครับที่ปรับจะอยู่นี่ นะครับ อ๋อเครื่องไหนครับคุณป้าเครื่องนู้นนะ
นั่นแหละข้างนั่นแหละ
อ๋อใช้เครื่องนี้
อ่า
นี่ครับ ได้ครับ เป็น <laughs> มีรีโมทด้วยไหมท่านผู้ชม
กรอบก่อน
อย่างดี อันนี้กรอกเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ